เช้าวันหนึ่งยายมาลีนั่งเคี้ยวข้าวเหนียวอยู่หน้ากระท่อมมองไปที่ท้องฟ้าสดใสแล้วคิดในใจว่าอยากกินอาหารทะเลรสแซ่บๆแบบสุดๆ เลยลมพัดเบาๆทำให้ยายมาลียิ่งอยากกินปลาหมึกกรอบๆกับปูตัวใหญ่ๆ จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสจัดเต็ม พูดจบยายมาลีก็ไม่รอช้าหยิบผ้าขาวม้าพาดบ่าเดินตุ๊บๆพาทุ่งนามุ่งไปยังถนนใหญ่ เพื่อขึ้นรถสองแถวไปทะเลระหว่างนั่งรถยายมาลีก็หยิบของจากกระเป๋าผ้าถุงออกมา ไม่ใช่เงินแต่เป็นชุดบิกินี่ลายสตรอเบอรี่สุดสดใส พอถึงทะเลยายมาลีก็เดินตุบๆไปเปลี่ยนชุดในห้องน้ำจากยายบ้านนาก็กลายเป็นนางเงือกทันทีชุดบิกินี่นั้นทำให้ยายมาลีหัวเราะเสียงดังพลางวิ่งลงเล่นน้ำอย่างมีความสุข หลังเล่นน้ำเสร็จยายมาลีก็เดินตัวเปียกๆไปตลาดช้อปปลาหมึกตัวใหญ่กับปูแน่นๆจัดใส่ถุงจนเต็มสองมือแบบที่ยังดิ้นอยู่เลยเธอยิ้มพอใจแล้วกลับบ้านด้วยความตื่นเต้น ถึงบ้านยายมาลีจุดเตาถ่านก่อไฟปิ้งปลาหมึกกับปูจนหอมฉุยแล้ว ก็ตำพริกสดมะนาวจี๊ดๆกระเทียมซอยปรุงน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดอย่างคล่องมือเสร็จแล้วยายมาลีนั่งลงกินปลาหมึกกินปูจิ้มน้ำจิ้มไปพร้อมหัวเราะเสียงดังจุ๊บๆจนเต็มอิ่มอื้มแซ่บที่สุดเลยลูก